สวัสดีค่ะ วันนี้ทีม Giver กุ้งกับลุงพานทองใจดีนะคะ มาร่วมทำเวิร์กช็อปสอนน้องๆถ่ายคลิปวีดีโอด้วยมือถือ น้องๆเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะชื่นชอบการเล่น TikTok นะคะ กุ้งจึงสอนการถ่ายทำคลิปวีดีโอแนวตั้งให้กับเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพจากช่างภาพมือโปรนะคะ ก็คือลุงพานทองใจดีของเรานั่นเอง หลังจากเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพด้วยมือถือแล้ว กุ้งให้การบ้านเด็กๆ ฝึกถ่ายคลิป ในงานนี้นะคะ ในกิจกรรมนี้คนละหนึ่งนาที โดยจับคู่กันทีมละสองคน แล้วส่งมาให้ผู้สอนดู ใครที่ทำคลิปถูกใจทีมผู้สอนนะคะ เรามีรางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้เวลาพวกหนูถ่าย ส่วนใหญ่หนูเป็น cover หรือเป็นยังไงเป็นคอนเทนต์
เป็นพวกเพจอะค่ะ เป็นเวลาแบบถ่ายท้องฟ้าใส่เพลงแล้วก็ใส่ข้อความอะค่ะ แบบ
อ่า
วันนี้เป็นแบบเหมือนมีเรื่องอะไรก็ลงไปเลยค่ะ
อ่าอ่าทีนี้เวลาหนูถ่ายหนูถ่ายยังไง สมมติ
มีขานบท
พยายามประคอง
พลอยบอกว่าเอมมาดีแรงๆนะครับโอเคเพื่อกบใช่ไหมเออเอาโอเคเอาพลอยแท็กนะครับนักร้องพร้อมไหมครับ
ประคองละอองละมานทุกคนมีแอป TikTok ไหมเข้าเน็ตได้ไหม อ่าไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือ TikTok เนี่ยส่วนใหญ่เน้นที่แนวตั้ง
เห็นนักร้องหรือเปล่าพลอยโอเค ไม่ต้องสนใจนะพลอยเล่นของพลอยไปเลยโอ
แนวตั้งแล้วก็เดี๋ยวนี้รู้สึกได้สามนาทีแล้วถูกไหม นะได้สามนาทีแล้วแล้วเคยถ่ายแบบเป็นคอนเทนต์บ้างไหม
เคยค่ะ
อ่าก็อย่างของหนูเป็นคอนเทนต์อะไร
เป็นคอนเทนต์เรื่องระบายสีค่ะ
เอ้าดีจัง คือหนูหนูระบายเอง
ค่ะ
หนูระบายเองแต่นี้เขาเปิดเขาเปิดเปิดเขาดูเขาดูผลงานอันนี้น้องอะไรเอ่ย
น้องฟ้าค่ะ
น้องฟ้า อันนี้แสดงว่าเป็นเอ่อ creator ได้แล้วเนี่ยจริงๆอ่ะ
หนู หนูทำหนูทำ
ใจ
TikTok พอแบบมีใจไลค์ได้หนูก็เอาไปขายค่ะ
อ๋อไปขายอะไรคะ
ไปขาย TikTok เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วหนูก็มา แบบสร้างใหม่อะค่ะ
อ๋อเหรอหนูเคยขายขายช่องตัวเองด้วย
ค่ะ
ขายได้เท่าไหร่คะ
ถ้า ได้ก็ถ้าสมมติหมื่นใจขึ้นก็ได้ร้อยถึงสองร้อย
ต้องถอยหลังด้วยกันเนาะอ่าทุกคนเอากล้องขึ้นมาเอากล้องขึ้นมากล้องขึ้นมา
กองโทรศัพท์ขึ้นมา
อันนี้อันนี้ทำเก่งกว่าเพื่อนแล้วเนาะที่ใช่ไหมที่พูดอ่ะ
ใช่ใช่คนนี้เก่งคนนี้เก่งมีพื้นฐานมีพื้นฐาน
อ่ามาตรงกลางลูกเอาแบบนี้มุมแบบนี้ดูมาดูด้วยกัน อ่ามุมด้วยกัน อ่า ด้วยกันเนาะเห็นหมดเนาะ เห็นไหม เห็นนะครับพร้อมหรือยัง ทีนี้พอเพื่อนเดินมาเราก็ถอยหลังนะครับถอยหลังไปเรื่อยๆของเราก็ action เดินให้มันมีความสุขนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดต่อกันทุกคน อ่าถอยถอยเราค่อยๆถอยเพื่อนก็เดินมา ค่อยๆถอยเดินมาเดินมาเดินมาลูกอ่าระวังเสานิดนึง มาเรื่อยๆเรื่อยๆลูกเรื่อยๆ อ่าพอ หยุด stop stop วิดีโอ
เวิร์กช็อปการสอนทำคลิปวิดีโอด้วยมือถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมเพลงดนตรีอ่านบทกวีในสวนศิลป์ครั้งที่เจ็ดประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นที่ห้องสมุดเด็กสวนรัชดานุสรณ์เทศบาลนครขอนแก่น เพื่อขับเคลื่อนเมืองศิลปะและเมืองแห่งความสุข เครือข่ายศิลป์สร้างสรรค์ เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนทำงานด้านศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ประกอบด้วยภาครัฐ อาทิ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองขอนแก่น และภาคเอกชน ทั้งโครงการจิตอาสาบ้านชีวศิลป์มูลนิธิขอบฟ้ากว้าง ร้านปันกันเป็นต้นนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากศูนย์เยาวชนและครอบครัวเทศบาลนครขอนแก่น ซึ่งได้นำเอาความรู้ความสนุกเสริมสร้างจินตนาการความสุขให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่เทศบาลขอนแก่นอย่างต่อเนื่อง
ถ่ายดักเนาะถ่ายดักไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีมุมมุมที่เราเดินตามเพื่อนทีนี้ก็มุมด้านข้าง อ่ามุมด้านข้างเราอยู่เหมือนเดิมเราถ่ายเพื่อนด้านข้าง ถ่ายเพื่อนด้านข้าง
มุมด้านข้างก็รู้สึกว่าเหมือนว่า
เออเราก็เราก็ตามเขาเหมือนเดิม
คนดูคนคนที่ดูคลิปเราอ่ะเดินเดินไปพร้อมกับตัวละครกับกับเพื่อน
เราก็ตามเขาเหมือนเดิมนะครับ
อ่า
อ่า
เหมือนเราเป็น feel แบบ
ต่อมาใครใครอยู่ด้านหน้าอยู่ใกล้ๆอ่าหนูล่ะมีโทรศัพท์ไหม
มันจะเป็นร่วมของมุมกล้องแล้วมุมมองอะค่ะ
อ้าวอยู่คู่เหรอ
อ้าวเหรอ
คู่ไหน
อ้าวครูเอามือถือไป
อ่าพร้อมลูกตามเข้าไปถ่ายถ่าย
ไม่เป็นไรไว้
ถ่ายลูกถ่ายถ่ายแล้วก็ตามไปให้เห็นมุมมองเขาไปเออเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ยืมมือถือพี่ก็ได้นะ ยืมมือถือพี่ได้นะคะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเฉยๆ
เออนั่นแหละโอเค
อ่า
นะครับก็จะเดินเข้าไปงั้นแต่ว่าเราต้องพยายามอยู่แบบนี้ลูกถ้าเป็นมุมนี้อ่ะเดี๋ยวใหม่ครับ
<laughs>
เอาใหม่เรายืนที่เสานี้ก่อน
ใช่แต่ว่ามันเป็นเทคนิคการถ่ายคลิปไง
อ่าพร้อมพร้อม มันจะมี
<laughs> อ่ะมุมเอานะเด็กๆเดี๋ยวพี่
อ่าลูกอ่ะ หนูพร้อมนะ
เก็บ
ต้อง
ครอบครัวหรือคนที่ไปด้วยเป็นแบบ
เดินเดินตรงไปนะครับ โอเคเอาเดินไปเดินไปอย่างนี้ครับถ่ายแบบนี้ไปเดินไปเร็วอีกนิดนึง โอเค ไปนะลูกมา
อ๋อมีเราเดินตาม
ทีนี้
ก็เหมือนที่แบบเราดูหนังดูละครแล้วแบบกล้องแบบยังไงแบบกล้องแบบว่าเราเห็นด้านข้างของตัวละครแล้วแบบเดินไปพร้อมกับ
ทีนี้จะเป็นมุมสูง อ่ะ อ่ะก็นะ ทีนี้จะเป็นมุมสูงนะครับก็คล้ายๆกันเลย
ใช่ก็แบบเนี้ยค่ะใช่
อ่าเดินไปลูกเดินไป
เป็นมุมกล้อง
ใช่ค่ะเนี่ยเป็นมันเป็นเทคนิค
ค่ะ
แบบเออแบบ
เห็นไหม
อันนี้เลยช่างภาพอันนี้เลย
เราพยายามเอาพวกนี้ไปไปถ่ายนี่แหละ
แต่ว่าเราใช้มือถือเราเปลี่ยนจากการใช้กล้องใหญ่มาเป็นเป็นมือถือใช่
ไปใช้ หรือจะถ่ายกันเองก็ได้นะครับ
มือถือก็สามารถทำหนังทำละครสั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจะถ่ายกันเองก็ได้
ใช่
อยากได้มุมไหนเห็นไหมลูกนะ
อ่า
จริงจริงจริงหกคนเนาะหกคนก็จับกันเป็นคู่
สักกี่นาที จับคู่ เออจับคู่อ่ะ
คนหนึ่งเป็นตากล้อง
เออ คนนึงเป็นแบบ
อืม
คนหนึ่งเป็นแบบ
อ่า
สลับกันถ่าย
ในการที่แบบว่าเข้าร่วมกับเวิร์กช็อป
อ่า
เหมือนกำลังเดินก้าวไปในงานอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหม
ทั้งที่ความจริงอาจจะยืนนิ่ง
พอมองเห็นไหมแต่นี่มันไม่มีไม่มี มันคนเยอะเนาะไม่มีที่ อ่ามีมุมที่แนะนำประมาณนี้ก่อน
ๆใช่ อันนี้เป็นเรื่องมุมกล้องแต่ว่าหัวข้อของเราก็คือถ่ายกิจกรรมงานวันนี้
อันนี้มุมกล้อง
ใช่
อ่า
อืม
ครับ
เดี๋ยวจะดูที่มุมมอง
ใช่
ก็ก็กลายเป็นสามสามทีมสี่ทีมนะอ่าแล้วเดี๋ยวมาสอนจะได้มีมีวัตถุดิบ
อืม อืม อืม
เข้าไปเดินเข้าไป นั่นแหละโอเค แล้วก็จะเดินเข้าไปเงี้ยแต่ว่าเราต้องพยายามอยู่แบบนี้ลูกถ้าเป็นมุมนี้อ่ะ เอาไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็อย่างนี้ก็ได้
จุดทำตรง อ่าพวกหนูจะนำเสนอกันยังไงแล้วแต่พวกหนูเลยนะ
ใช่นำเสนอเป็นแบบ เป็นคลิปท่องเที่ยวเป็นอะไรยังไงก็
ถ้าใครพูดเก่งจะเป็นแบบเล่าเหมือนเป็นพิธีกรก็พวกหนูก็จัดเลย
ใช่ทำเหมือนเป็นรายการทีวีก็ได้แต่ว่าเป็นเป็นเป็นแบบเป็นรายการสั้นอะค่ะ เป็นรายการสั้นหนึ่งนาที อืม คุยกันเลยว่าอยากทำวิอยากทำแนวไหน <laughs> อยากทำแนวไหนคุยกันเลยแต่ละทีม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามางานกวีในสวนศิลป์อยู่ที่รัชดานุสรณ์ขอนแก่นนะคะ ข้างๆบขสเก่า มีห้องสมุดสองห้องนะคะ มีหนังสือหลากหลายมาก
To be strong. I try to make you work, but I
ตรงนี้นะคะมีกิจกรรมพับกระดาษให้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ
Why'd you leave me lonely? Feeling white and stony. Now I'm stuck here wondering where.
ส่วนตรงนี้เป็นการเพ้นกระเป๋าเองนะคะ วาดลายเองได้เลย
I've been running from it, tired of running from.
มุมนี้เราก็สายสามารถถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็มีนางแบบสาวสองคนตีกันอยู่นะคะ มุมนี้สวยมากเลยค่ะ
I try to make you work, but I
ส่วนมุมนี้พันผ้าให้เป็นรูปทรงนะคะ
beating on me. Why'd you leave me lonely?
ตรงนี้ก็มีนิตยสารแล้วก็มีหนังสือหลากหลายรูปแบบอยู่ข้างในนะคะ
ต่างคนต่างสงสัยกันถาม
มีหนังสือหลากหลายมากเลยค่ะ มีหนังสือธรรมะด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ ใครอยากมามาได้นะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาสวนรัชดานุสรณ์นะคะ เรามากับคุณครูนะคะมาระบายสี แล้วก็อ่านหนังสือนะคะ เรามาระบายสีแล้วก็ว่าจะพับกระดาษค่ะ แต่ก็ไม่ได้พับ ส่วนที่เราจะมานะคะก็คือ <laughs> ห้องมาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดค่ะ แต่ว่าแบบเราไปแล้วนะคะเขาไปตัดคลิปค่ะ เราก็เลยต้องมาเอ่อถ่ายคนเดียวค่ะนี่ค่ะ แบบอยู่นี่ค่ะ เราก็เลยต้องมาทำท่าอ่านอยู่คนเดียวค่ะเฮ้ยเว้าแล้วก็เศร้า อันนี้ก็มีเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีเอ่ออันนี้ให้ดูด้วยนะคะ อะไรวะ แล้วก็จะมีเป็นหมวดหมู่ค่ะเอ่อหมวดหมู่ที่เราเลือกอ่านนะคะ เป็นหมวดหมู่เอ่ออะไรวะ ส่วนเรานะคะไปดูเรื่องสารคดีค่ะ ก็ดูหลายเรื่องอยู่ค่ะ แต่ว่าก็เออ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 ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ก็จบแล้วค่ะ แล้วก็เขาเปิดเขาร้องเพลงกันนะคะ คือถ้ามีเสียงรบกวนเราก็ต้องขออภัยหน่อยนะคะ แล้วก็พอถึงเวลากลับนะคะ ก็แบบ เออนี้มากเลยค่ะ อันนี้คือมีคนเข้ามาดูนะคะ เราก็เลยแบบเขินๆค่ะ เปิดให้ดูเฉยๆค่ะ คือมีเยอะมากนะ เราก็อ่านไปแค่ส่วนหนึ่งนะคะทุกคน เรามีมาให้ดูแค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย แล้วก็ถึงเวลากลับแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
นี่ก็มีหนังสือเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
เออทุกคนมาอ่านได้นะคะหนังสือเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
น่าดูน่าอ่าน
อ่านได้นะคะ สนใจไปอ่าน
อันนี้ก็ ให้ถ่ายคร่าวๆให้ดูนะคะ
นี่ก็ใช่
ตรงนี้ก็ใช่ค่ะ
ถ่ายได้ค่ะ
แล้วก็มีตรงนี้อีกด้วย
มีอีกมากมายค่ะถ่ายไม่หมด
ว่ามันน่าจะดูเพลินดี
เยอะแยะมาก อยาก
ทุกคนลองไปอ่านดูนะคะ
แล้วก็อ่านเพลินขึ้นส่วนนะคะ
อ่านแล้วสนุกค่ะ ถ้าได้ความรู้จะสนุก
อันนี้เพื่อนก็อยากอ่านเพื่อนก็มาอ่านได้
แต่ ต้อง ได้ความรู้ด้วยนะ อันนี้เพื่อนก็มาอ่าน
แล้วก็อ่านไปอ่านมานะ
อ่านไปอ่านมาเพื่อนก็อ่าน
เพื่อนก็วางไว้แล้วเพื่อนก็ไปหา
เสร็จเพื่อนก็เอาเก็บไว้ แล้วเพื่อนก็ไปหาหนังสือต่อ
หนังสืออะไรมาอ่าน
แต่เราคิดว่า
แต่เราคิดว่าเราน่าจะชอบแบบอันนี้มากกว่า
เล่ม ที่มันมีดอกกุหลาบเล่มนี้ค่ะ
เราชอบ
มันได้ความรู้ได้ความคิด
กุหลาบ ทั้งเนื้อหา
อะไรมากมายได้เนื้อหาเนื้อหาเขาดีมากเลย
ทั้ง น่าจะได้ความรู้เลยนะคะเราชอบมันเพลินดี
อ่านแล้วสนุกดี
เพลินมากเลยค่ะ
อ่านเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ
ดูยังไงก็ไม่เบื่อ
เล่มนี้สนุกจังเลย
นี่ก็ มีเพื่อนเดินมา
อันนี้เพื่อนเขาก็เดิน
เพื่อนเดินมา
เขาจริงแล้วเขาจะใส่เพลงให้นะคะ
ให้เราถ่ายคลิปให้
แต่เราแบบไม่อยากใส่เพลง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงพานทองทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ